อ๋อ เรียนออนไลน์เลย เวลาว่างมาขายไปเลย
บรรยากาศดีนั่งไหนนั่งเอาที่ออก
เฮ้ยได้ตาย
ไปอีกที่ตามมาเปิด
เฮ้ยใครขโมยกาแฟไป
ส่งนะเช็คทีวีเห็นหน้าไหมเออสองคนเนี่ย
มาจอดขายได้
ผมเห็นตรงนู้นเขาก็จอดขายปกติ เพราะมันทั้งรถตำรวจทั้งเทศกิจ
เอานี่เลยบรรยากาศดีนะ
มันนอนอยู่คนเจ็บเมื่อกี้ไม่ได้เล่นโทรศัพท์หรอก
วิดีโอเก็บ แล้วแรกผมตัวนี้เว้นป้าผมว่าลง
แน่นอยเดี๋ยว
เมื่อวานหนูได้เจ็ดแก้วเอง
เดี๋ยวเขาด่า
เมื่อวานหนูได้เจ็ดแก้วเอง
วันนี้ได้ตั้งร้อยแก้ว
อดีตนักดนตรีนะปกติเล่นที่ไหนครับ
เราลงทิ้งท้าย
ใหญ่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวผมไม่ได้กลับไปเล่น
เดี๋ยวจัดการด้วย
ขอบคุณครับ
หลังเจ้าของร้านไม่จ่ายเงินแปดเดือน เนี่ยเดี๋ยวพี่โกจะทำแบบนี้แล้วนะ เอาเอาแล้วฟรี
ใช่เทป
ไอ้นี่เก็บโป่งไหมโป่งเนี้ย
มา
อ่า คุณดิคุณเหรอ
แก้วมีรอยทุกอันเลย กำลังใจให้ให้ให้สู้ผ่านวิกฤตโควิดไปได้อย่างเงี้ย
ที่เราทำงานอะไรมาครับ ก่อนที่มาขายกาแฟ
อ่าเล่นดนตรีกลางคืนครับผม
แล้วไงต่อ
อ่า แล้วช่วงนี้ก็วิกฤตนะมีวิกฤตโควิดก็ว่างงาน
ร้านปิด
นั่งนี่เลยบรรยากาศดี
ใช่ครับ ก็ไม่ก็เลยต้อง
ก็บรรยากาศเอ้ยเข้าท่าดิเอ้ยเดี๋ยวมะม่วง
หาอะไรทำครับ
ได้รับผลกระทบมากี่ประมาณกี่เดือนแล้วครับ
เดี๋ยวก็ไปซื้อใหม่เอ้า
ที่เราได้รับผลกระทบมา
ไม่ได้ซื้อให้น้องซื้อใหม่เลยซื้อ
ผมนานจนผมไม่ได้นับแล้วสองนี่เลยครับเพราะว่ารายได้หลักผมเล่นดนตรี
แล้วหลังจากนั้นเราทำยังไงต่อ
ก็ผมว่าเป็นคนชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วแล้ว
ครับ
ผมว่าบรรยากาศตรงเนี้ยมันได้ด้วยครับผมก็เลยลองมาทำขายดูครับ
อืม
ตอนแรกเริ่มจากน้องคนนี้เขาขายก่อน
ครับ อืม
แล้วน้องช่วงเช้าเขาไม่ได้ขายผมก็เลยมาทำขายช่วงเช้าครับ
ครับ อืม อันนี้คือเราลงทุนซื้อใหม่หรือว่าที่บ้านมีอยู่แล้วหรือไงครับ
ลงทุนเลยครับ เอาเงินเก็บจากที่เล่นตีเหลือใช่ครับ
ที่เหลืออยู่อยู่ครับ
ลงทุนซื้อใหม่เลยครับ อันนี้คือมัน
แล้ววันหนึ่งเราขายได้ประมาณกี่แก้วครับ
ก็ถ้า
ตอนนี้
ช่วงเงียบๆตอนนี้ผมได้สิบแก้วประมาณนะสิบสิบห้าแก้วอะครับ
ถือว่าโอเคไหมอยู่ได้ไหม
มันอยู่ได้มันมีกินแต่มันไม่มีเก็บอะครับ แค่แบบกินเป็นวันต่อวัน
ยังยังดียังมีรายได้
เป๊ะเลยว่ะ
ใช่ครับ
ช่องนี้พี่จะไม่มีกินด้วย
อยากฝากกำลังใจอะไรถึงครับเอ่อนักดนตรีกับเราที่เคยที่ตกงานอยู่ในตอนนี้ไหม
เอ่ ก็ตอนนี้มันก็เป็นวิกฤตแบบนี้ฮะ มันโทษใครไม่ได้ก็ต้องดูแลตัวเองอะครับ ผมก็ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวก็ได้กลับไปทำเหมือนเดิมอะครับ ผมก็สู้ๆกันไปครับ
เชิญชวนลูกค้ามากินร้านเราหน่อยนะอยู่ตรงไหน
อ่างั้นก็ฝากฝากร้านนะครับเวสป้าคาเฟ่กับ Have a Nice Day นะฮะ
อืม ครับ
ที่อ่างเก็บน้ำมาประชันนะครับผมก่อนถึงวัดเขาโพธิ์ทองครับผมเจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับ ฝากด้วยครับ
โอ้